รูปและเสียงของวรรณยุกต์ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆ ไปรู้จักกับรูปและเสียงของวรรณยุกต์ครับ เริ่มจากรูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา เราลองดูข้อความต่อไปนี้พร้อมๆกันนะครับ เพลินถือถุงเสื้อลายเสือไปซื้อเสื่อกับเฉาก๊วย สายลับจิ๋วถือถุงเสื่อลายเสือไปซื้อเสื้อ จากข้อความทั้งสองข้อความที่ได้เห็นในขณะนี้ น้องๆตอบได้ไหมครับ ว่าในข้อความนี้มีวรรณยุกต์ใดอยู่บ้าง เราลองมาดูกันนะครับ ว่าข้อความที่ได้เห็นไปนั้นมีคำใดที่มีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวากันบ้าง เริ่มจากคำที่มีไม้เอกคือคำว่า เสื่อ คำที่มีไม้โทคือคำว่า เสื้อ กับซื้อ คำที่มีไม้ตรีคือคำว่า ก๊วย คำที่มีไม้จัตวาคือคำว่า จิ๋ว ต่อไปเรามาดูเสียงของวรรณยุกต์กันดีกว่าครับ วรรณยุกต์มีอยู่5เสียงด้วยกัน คือ เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เราลองมาดูตัวอย่างการผันกันนะครับ เริ่มจากอักษรกลางคำว่า บาน ผันได้เป็น บาน บาน บ้าน บาน บาน คำว่า เดียว ผันได้เป็น เดียว เดี่ยว เดี่ยว เดียว เดี๋ยว อักษรสูง คำว่า ผา ผันได้เป็น ผ่า ผ้า ผา คำว่า เสือ ผันได้เป็น เสือ เสื้อ เสือ อักษรต่ำ คำว่า ฟอง ผันได้เป็น ฟอง ฟ่อง ฟ้อง คำว่า แล ผันได้เป็น แล แล่ แล้ หากน้องๆสังเกตดีๆ จะเห็นว่าอักษรสูง เช่นคำว่า ผา สามารถผันได้3เสียง คือ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เมื่อผันวรรณยุกต์ ในเสียงจัตวาไม่เติมรูปวรรณยุกต์ เพราะคำในอักษรสูงมีพื้นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ ส่วนอักษรต่ำ เช่นคำว่า ฟอง สามารถผันได้3เสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี เมื่อผันวรรณยุกต์ เสียงเอกจะเป็นเสียงโท และผันวรรณยุกต์ เสียงโทจะเป็นเสียงตรี เมื่อน้องๆ ได้รู้จักกับรูปและเสียงของวรรณยุกต์กันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาทบทวนพร้อมๆกันนะครับ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด4รูป คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา ส่วนเสียงของวรรณยุกต์นั้นมีทั้งหมด5เสียง คือ เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง 4 รูป วรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่เสียง 5 เสียง เสียงจัตวา อักษรต่ำ เมื่อผันวรรณยุกต์เสียงเอกจะเป็นเสียงอะไร เสียงโท อักษรต่ำ เมื่อผันวรรณยุกต์เสียงโทจะเป็นเสียงอะไร เสียงตรี เรามาดูเฉลยกันนะครับ วรรณยุกต์มีทั้งหมด4รูป 5 เสียง อักษรสูงสามารถผันได้3เสียง คือ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เมื่อผันวรรณยุกต์ในเสียงจัตวาไม่เติมรูปวรรณยุกต์ เพราะคำในอักษรสูงมีพื้นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ อักษรต่ำสามารถผันได้3เสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี เมื่อผันวรรณยุกต์เสียงเอกจะเป็นเสียงโท และผันวรรณยุกต์เสียงโทจะเป็นเสียงตรี สนุกกันไหมครับน้องๆ วันนี้เวลาหมดซะแล้ว ไว้มาสนุกกับภาษาไทยกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ